คาถารมหลวงปูวังทิติสาโรนมัสการพระพุทธเจ้านะโมตัสะภคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธสานะโมตัสะภคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธสา นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้นซึ่งเป็นผู้ไกลจากกิเลสตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เองอุอายุยะนะมะสัจเจนะเมสัจจา วะพะนะโมโหตุโออายุยะนะมะสัจเจนะเมสัจจะวะพะนะโมโหตุโออายุยะนะมะสัจเจนะเมสัจจะวะพะนะโมโหตุโออายุยะ นะมะสัจเจนะเมสัจจาวะพะนะโมโหตุโออายุยะนะมะสัจเจนะเมสัจจาวะพะนะโมโหตุโออายุยะนะมะสัจเจนะเมสัจจาวะพะนะโมโหตุ โออาุยญาณมะสัจเจณเมสัจจาวะพะณโมโหตูโออาุยญาณมะสัจเจณเมสัจจาวะพะณโมโหตูโออาุยญาณมะสัจเจณเมสัจจาะ วะพะนะโมโหตู